สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่แอปพลิเคชันหมากรุกไทยขั้นเทพนะวันนี้เราอยู่กับนี่ครับคุณ user 159258อันนี้เนี่ยเขาน่าจะเป็นโอ้โหนี่อะไรเนี่ยเซียนหมาก4ทิศนะส่วนผมเป็นเซียนหมากไร้พ่ายนะโอ้โหเป็นไง ตำแหน่งของผมเมื่อกี้ผมเป็นเซียนหมากห้องนภาอะไรไม่รู้เฮ้ยทำไม opening นี้ เจอบ่อยอย่างวะเนี่ย opening ของพี่หนูเทพนะทุกคน การเปิดม้าเปิดเม็ดเช่นนี้เนี่ย เป็นการเปิดหมากที่แบบ ก็ คือมันดูเรียบง่ายอะแต่ว่ามันไม่เรียบง่ายเลยทุกคนเอ้ยอันนี้เขาเลยคือเขาไม่ได้เดินม้าเทียมรูปแบบใหม่แต่ว่าเขาเดินม้าเทียมเบี้ยคู่กลางเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเกิดเดินม้าเทียมเบี้ยคู่กลางไม่ได้ว่างั้นว่างี้นะแต่ว่ามันมีหนังสือดีๆอยู่อะที่แบบว่าม้าโยงขวาจะปราบม้าเทียมเบี้ยคู่กลางยังไงนี่ผมแนะนำเลยเล่มนี้เท่านั้นนะครับปกแข็ง โอ้โหเป็นไง เจ็บ <laughs> ไม่ใช่อะไรเจ็บ คือในเล่มอ่ะต้องบอกก่อนนะว่ามันเหมาะกับการที่คุณเป็นรูปหมากสีขาวเพราะคุณได้เดินก่อนแล้วคุณตีก่อนแต่ถ้าเกิดว่าคุณบรรลุวิชานะคุณอ่าน2เล่มนะ คือจริงๆอ่ะทั้ง2เล่มอ่ะมันไม่ได้ต่อเนื่องกันนะครับคือคุณจะอ่านเล่ม2เฉยๆก็ได้เล่ม2เป็นท่าไม้ตายหรือคุณจะอ่านเล่ม1ที่เป็นท่าปกติ ก็อ่านได้ คือพอคุณบรรลุเสร็จอ่ะ จบ ไม่มีอะไรคุณบรรลุเสร็จนะคุณตีได้ทุกคนระดับคนทั่วไปยันสุดยอดเซียน โอ้อันนี้แบบ รู้แค่เรานะนี่รู้แค่เราจริงๆนะ นี่รู้แค่เราจริงๆนะ ใครสนใจสั่งซื้อก็ทักมาหลังไมค์ได้หรือจะดูใต้คลิปเนี้ย ก็ได้นะครับมีนะ ไม่เนี่ย คือต้องบอกว่ามันไม่ได้ตรงหนังสือเป๊ะๆนะแต่ว่าด้วยความที่เราเข้าใจไอเดียไงว่า สุดท้ายแล้วรูปหมากมันจะโผล่ไปแบบไหน เราก็เดินไปตามนั้นน่ะ ถอยก่อนเนาะ เพราะว่าตีหัวแล้วก็ต้องเข้าบ้าน ตีหัวแล้วไม่เข้าบ้านก็คงไม่ใช่ฆราวาสผู้ใฝ่รู้นี่ สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือ เราจะว่าไงดีอ่ะ ดีอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่ดีหลายอย่างด้วย <laughs> ดีอย่างหนึ่งแต่ไม่ดีหลายอย่างนะทุกคนนะ รูปทรงนี้ เอ๊ ได้โคนอ่ะไปเปียโคนเข้ามาแล้วอ่ะเอายังไงดีวะเนี่ย จะไปจ่ายอะไรคืนเขาได้วะเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเดินเบี้ยริมเข้ามาอีกซึ่งมันก็อาจจะไม่ค่อยดีต่อฝ่ายเราสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าเราต้องป้องกันไม่ให้เขาเดินเบี้ยริมมานะคืออาจจะต้องป้องกันด้วยเบี้ยตัวนี้โอ้เซนส์การเดินเขาดีนะเนี่ย เขาแบบตัดสินใจกินเลยแล้วก็กระแทกโคนกลับนะครับทุกคนนะ เซนส์ในการเดินเขาดีมากเลยนะเราอาจจะต้องเดินโคนก่อนนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ หลบขุนนะแล้วก็เอาเรือเนี่ยครับมาใช้งานนะมาช่วงใช้สักนิดสักหน่อยนะทุกคนนะ โอ้ เอาให้ได้เลยวะหลบไหมหลบไหมหลบขุนดีกว่าหลบหลบหลบ หลบแล้วไม่เอาแล้วผมปอมไปแล้วพี่นะผมได้โคนพี่มาพี่ก็ให้อภัยผมเถอะ ได้โคนพี่มาก็จริงแต่ว่าก็ได้มาด้วยความ จำใจอ่ะจำใจไปเอาโคนเข้ามา เอาเรือมาห้อยไว้ทีนึงนะเพราะแบบว่าเผื่อเขาจะโกงจะกินไงผมก็จะได้เอาเรือนะครับ สอดไส้คาราเมลไว้เนี่ย โอ้โหกะว่าจะเอาม้ามาล้วงคือจิตใจพี่ทำด้วยอะไรอ่ะต้องบอกก่อน ต้องคุยกันก่อนเว้ยเฮ้ยพี่ จิตใจทำด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้จะบุกตีอย่างเดียวเลยผมเห็นโครงเลยว่า เขาจะมาด้วยท่วงท่าไหนบ้างเอาเรือมาวางก่อนไหม เผื่อได้กินเบี้ยฟรีต้องปาดเหงื่อเลยนะเนี่ย อะไรนักหนาวะเนาะ โอ้มาอีกแล้ว มาตลอดเลยครับทุกคนนะ โอ้ผมสัมผัสได้ว่ามันมีตัวหมากหลายตัวของผมที่ มันยืนไม่ดีอ่ะทุกคนนะ ผมว่าเราต้องปรับโครงสร้างองค์กรกันใหม่แล้วนะดูแล้ว คือถ้าไม่ปรับโครงสร้างองค์กรกันใหม่สงสัยว่า ทัพนี้เนี่ยน่าจะต้องแตกพ่ายนะครับ น่าจะสู้ไม่ได้ต้องปรับ โครงสร้างองค์กรใหม่ เขาจะมาบุกตรงกลางแล้วนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะโครงสร้างองค์กรของเรา เราจะปรับโครงสร้างองค์กรอยู่นะสักครู่นะ เดี๋ยวผมกลับมาใหม่นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาแน่นอน กลับมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ นี่ฮะ โอ้ย นี่ก็หลบวอบหลบแวบหลบแวบหลบล็อบเรือนี่ก็ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมเอาเรือมากดขุนก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเดินขุนนะ ผมไม่รู้นะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับการเดินของผมนะมันอาจจะงี่เง่าก็ได้ <laughs> แต่ผมรู้ผมเข้าใจมัน จะให้ผมทำไงอ่ะ <laughs> คุณจะให้ผมทำไงมันทำอะไรบ่ได้เห็นบ่ ทำได้แค่นี้จริงๆนะหมากรุกมันก็ได้แค่นี้ครับคำพูดติดปากของพี่หนูเทพ <laughs> คำพูดติดปากของพี่หนูเทพ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะบุกยังไงเขาก็บุกไม่ได้ผมก็บุกไม่ได้ไหมต่างฝ่ายต่างบุกบ่ได้ โคนผมยืนต่ำไม่ได้ใช้อ่ะเรา set up โคนใหม่ไหม set up โคนกันหน่อย ไม่ได้ดิเม็ดเขาก็ได้ใช้ดิ ไม่เป็นไร ลุยเลยกันนะลุยเลยกัน หมากรุกมันก็ต้องกล้าวัดนะต้องกล้าเสี่ยง ผมอาจจะเสี่ยงผิดที่ผิดทางก็ได้แต่ผมว่ามันน่าจะถูกนะดูจากเซนส์การเดินนะ เอาเลยไหมทุกคนเอาเลยไหม เอาบุก มาโคนมาอีกตัว ไม่ซิ่งก็ซีว่ะ ไม่อยู่ก็ตาย มีแค่นี้แหละ คือต้องบอกว่าอีกฝ่ายเขาก็ เชื่องช้ามาก เขาก็ไม่บุกสักทีเขาก็แบบกะว่า ตั้งลำไงเผื่อเราจะโถมนะ โถมแล้วเราพลาดถ้าเราพลาดเราก็เจ๊งงี้เขากะอย่างนี้ไงอันนี้คือสิ่งที่แบบ เขากำลังเล็งๆอยู่แต่ว่า เราก็ไม่ได้ทำให้มันเป็นแบบนั้นนะนี่ก็บุกเข้าไปอีก ลุยเข้าไป หงายสักทีดีไหมหงายก่อนนะ หงายปุ๊บ ถ้าเราขึ้นโคนเขาจะเอาม้ากินเราเอาเบี้ยกินเขาเอาม้ากิน จริงๆมันก็เดินได้หลายแบบนะเนี่ย หงายเบี้ยก็ได้ หงายเบี้ยดีกว่านะครับอย่างน้อยๆเราก็ยังมีเบี้ยหงายไว้เล่นอย่าลืมนะว่าเรามีโคนมากกว่าฝ่ายตรงข้าม1ตัวนะ อุ้ย ผมไม่ชอบตานี้เลยว่ะ โหตานี้ เขาเดินมาดีมากเลยนะตานี้โหดว่ะ ต้องถอยนะครับ ถอยตาไหนดีอะ ไม่พลาดใช่ไหมขอให้ไม่พลาดสาธุ สาธุขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง <laughs> มาอยู่ที่หมากแดงหน่อย <laughs> ทำไมเขาถึงไม่กิน2อ่ะอันนี้ผมไม่เข้าใจจริง คือเขาน่าจะเอาโคนกิน2อะไรอย่างงี้นะมัน หรอมันไม่น่าอร่อยแล้วหรือว่ายังไงอะนี่ อันนี้ผมไม่รู้นะ อ้าวแล้วมากินตานี้อ๋อคือจะไปกินเบี้ยหงายผมแล้วแต่ว่ามันดีเหรอ อุ้ย โอ้โหหมากเคลียร์กันแทบไม่เหลืออะไรเลย โอ้โหเคลียร์ออกมาแล้ว แทบไม่เหลืออะไรในกอไผ่เลยไม่เหลืออะไรไว้เล่นกันเลย <laughs> จะไม่ใจคอจะไม่เหลืออะไรไว้เล่นกันเลยวะ ต่อไหม ต่อแล้วกัน ดูแล้วเขาไม่อยากจะเหลือเบี้ยสักตัวนะ เกมนี้อาจจะ เบนไปในทิศทางของการ สมานเกอเสมอกันซะส่วนใหญ่เนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีโคนแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ต้องเหลือหมากที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้ แบบนี้มันมีน้อยเกินไปจริง เกมนี้อาจจะเสมอได้นะ ไปเดินพลาดจุดหนึ่ง ตรงช่วงกลางกระดานนะ คือเราน่าจะรีบบุก รีบจบนะ แต่ว่าเราแบบเรามักเล่นไง เราแบบเอ้ยกะว่ายังไงคู่ต่อสู้ก็ ยืนวนให้เราตีแต่จริงในโลกความจริงๆมันไม่มีใครวนให้เราตี <laughs> ผมเองก็อาจจะแบบเขาเรียกอะไรนะเดินหมากแบบเขาเรียกว่าดูถูกฝ่ายตรงข้ามเกินไปหรือเปล่าแบบ เดินให้เขาแบบยังไงเดี๋ยวเราก็ได้ตีอะไรเงี้ยคิดอย่างนี้มันคงไม่ได้นะ อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้นะจากความผิดพลาดของตัวเอง อ่ะเดี๋ยวผมจะต้องกดเสมอเขาละเพราะว่า มาดีจริงๆนะ ยอมรับ โอเคสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยกันว่าผู้ใฝ่รู้กันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายครับบ๊ายบายครับทุกคน
ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง 790 บาท รวมค่าจัดส่งครับผม